ฟื้นตัวยากหรือฟื้นตัวไม่ได้นะครับช่วงระยะเวลา 10 กว่าปีกระดูกอาจจะค่อยๆเติบโตได้ดูเหมือนปกติทำให้ผิดรูปพอผิดรูปเส้นประสาทชาที่แขนเพราะฉะนั้นต้องแก้เส้นประสาทแล้วค่อยมาแก้กระดูกกันตามมาน้องคนนี้นะครับคือเกิดอุบัติเหตุสมัยเด็กนะครับแล้วก็อาจจะไปเข้าเฝือกหรือไม่ได้การรักษาที่ดีนะครับจนกระทั่งมาตอนโตนะครับเขาเริ่มมีอาการชาที่แขนนะครับปัญหาแบบนี้เจอได้บ่อยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนเด็กนี้ครับเกิดอุบัติเหตุที่ข้อศอกแล้วเจ็บบวมแล้วก็อาจจะไปรักษาหมอบ้านหรืออะไรอย่างอื่นแล้วก็ไม่ได้ไปเอ็กซเรย์นะครับเพราะบางทีมันเป็นรอยแค่นิดเดียวนะครับอาจจะมาอาทิตย์หนึ่งแล้วดีขึ้นแต่ให้สังเกตนี้ครับเด็กมีการขยับแขนไม่ค่อยได้ควรต้องเอ็กซเรย์แล้วก็เห็นให้ชัดเราจะได้รักษาถูกบางครั้งมีความจำเป็นจริงๆครับอาจจะต้องผ่าตัดในบางรายบางรายนั้นเพียงแค่ใส่เฝือกก็ดีขึ้นแต่ต้องติดตามการรักษาพอปล่อยมาเรื่อยๆนะครับเหมือนอย่างในเคสนี้ตอนนี้อายุ 20 กว่าถึงจะเกิดเรื่องช่วงระยะเวลา 10 กว่าปีอาการอาจจะไม่ค่อยเด่นชัดเพราะว่าลักษณะของกระดูกอาจจะค่อยๆเติบโตได้รอยร้าวไม่ได้สมานก็จริงแต่ตัวเขาเองค่อยๆเติบโตดูเหมือนปกติแต่พอระยะเวลาผ่านไปการเติบโตที่ผิดปกตินั้นทำให้ผิดรูปพอผิดรูปผู้ป่วยมาด้วยเรื่องของเส้นประสาทชาที่แขนเป็นผล ที่ช้าเกินไปมันทำให้ลักษณะของการผ่าตัดนั้นยากขึ้นฟื้นตัวถ้าเกิดเสียหายแล้วฟื้นตัวยากหรือฟื้นตัวไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องแก้เส้นประสาทแล้วค่อยมาแก้กระดูกกันตามมาควรต้องรักษาที่ถูกต้องถ้าเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกหักก็ควรรักษาเลยทันทีนะครับมีอะไรแนะนำกันมาได้นะครับหรือสอบถามมาได้มีอะไรที่ผมช่วยได้และอยากให้ความรู้เดี๋ยวผมจะได้ช่วยอธิบายให้นะครับแล้วค่อยพบกันนะครับสวัสดีครับจากดร.โจ้ครับ